สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีตุลใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีตุลหรือเปล่า สามารถเช็คช่วงที่เกิดกันในใต้คลิปนะคะ เขียนเอาไว้ให้แล้วเป็นที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่นะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไร มันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปอยากจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ
คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีตุลเป็นความรักในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ หรือว่าสิ้นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ เปิดไพ่มาแล้วในฝั่งของคุณชาวราศีตุลได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ Judgment วันมองว่าหลายท่านน่าจะอยู่ในจุดที่เราอยากที่จะปลดปล่อยตัวเองออกมาจากสถานการณ์ที่ยากลำบากหรือความอึดอัดทั้งหลายทั้งแหล่เป็นไปได้เหมือนกันค่ะว่าบางท่านอาจจะเกิดในช่วงเดือนตุลาคมนี้เนาะแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเออเมื่อผ่านวันเกิดฉันไปแล้วอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ฉันรู้สึกอึดอัดหรือว่ากดดันหรือบีบคั้นเหลือเกิน เราอยากที่จะได้รับอิสรภาพได้รับการปลดปล่อยนะคะ เป็นการปลุกบางสิ่งบางอย่างที่เคยจบไปแล้วตายไปแล้วให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง บางท่านอาจจะเป็นการปลุกความสัมพันธ์ หรือบางท่านอาจจะเป็นการปลุกจิตวิญญาณตัวเองให้ลุกขึ้นมาฟื้นคืนชีพอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นไพ่ judgment ค่อนข้างจะดีเหมือนกัน เพราะว่าหลายท่านอาจจะเดินทางมาถึงจุดที่เราควรที่จะ ก้าวไปอีกเวอร์ชันหนึ่งของชีวิตได้แล้วเนาะ ทีนี้ในพลังงานภาพรวมมีไพ่ The Death ปรากฏขึ้นมานะคะ อย่างที่บอกแหละว่าเราอาจจะถึงเวลาที่เราจะต้องจบหรือว่าสิ้นสุดบางสิ่งบางอย่าง บางท่านอาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือบางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆของเราที่เรารู้สึกว่ามันควรจะพอได้แล้ว มันควรจะมีการเปลี่ยนแปลงได้แล้วเกิดขึ้นในชีวิตของเราเนาะ มาพร้อมกับไพ่สามดาบด้วยนะคะ อาจจะเป็นปัญหาที่ยังค้างคาในจิตใจ สิ่งที่มันค้างคามาเป็นเวลานานแล้วเราก็ต้องการที่จะปลดปล่อยมันออกไป เพื่อมองหาความสุขในชีวิตนะคะ หลายท่านมองหาความสัมพันธ์ที่ทำให้เรารู้สึกเติมเต็ม หรือความสุขที่แท้จริง หรือความสุขที่มันค่อนข้างสมบูรณ์ของเรา เป็นไพ่สิบถ้วย บางท่านอาจจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเป็นหลักนะคะ ครอบครัวในที่นี้อาจจะเป็นครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง หรืออาจจะเป็นครอบครัวแบบ เอ่อของเราเองก็ได้เนาะ แต่เป็นไพ่สิบถ้วยแสดงว่าคุณน่าจะอยู่ในจุดที่คุณรู้แล้วล่ะว่าอะไรคือความสุขของคุณ แต่ว่าคุณอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจ เพราะว่าความสุขมักจะมากับความทุกข์ และความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอน มีไพ่ The Tower ปรากฏขึ้นมานะคะว่ารู้สึกว่าคุณจะมีความยับยั้งชั่งใจไม่ว่าวันนี้คุณจะหวังอะไรก็แล้วแต่ ต่อให้สิ่งที่คุณหวังจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข หรือว่ามันแฮปปี้แค่ไหน คุณจะรู้สึกเหมือนคุณจะแบ่ง อีกเวอร์ชันหนึ่งคุณเอาไว้รองรับสำหรับเหตุการณ์ที่มันสามารถจะเกิดขึ้นแบบฉุกเฉิน เพราะว่าหลายท่านอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่มัน เกิดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยนมาเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เพราะไพ่ The Tower บางท่านอาจจะเพิ่งพังยับเยินมานะคะหรืออาจจะพังยับเยินมานานแล้วก็ได้หรืออาจจะเป็นสถานการณ์ชีวิตที่มันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องความรักเนาะเลยทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเรารู้ว่าแหละว่าสัจธรรมของชีวิตมันเป็นยังไงนะคะการคาดหวังมากเกินไปอาจจะทำให้เราพลาดได้เหมือนกันทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้มีไพ่สี่ดาบหลายท่านอาจจะมีช่วงเวลาที่เราเหนื่อยนะคะอยากที่จะพักอยากที่จะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็ใช้เวลาในการทบทวนบางท่านอาจจะมีความรู้สึกกดดันหรืออึดอัดจากบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาแต่ว่าเราก็อาจจะรู้สึกเหมือนเราอยากจะพักมากกว่าที่จะลุกขึ้นมารับรู้อะไรในตอนนี้เพราะต่อให้เราจะทำอะไรในตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้เป็นคำตอบที่ดีขนาดนั้นก็เป็นไปได้ซึ่งมีไพ่สามไม้เท้าเข้ามาด้วยหลายท่านยังใช้เวลาในการรอคอยอยู่นะคะเป็นสี่ดาบแล้วก็เป็นสามไม้เท้าแสดงว่าคุณจะอยู่ในจุดที่คุณเริ่มคิดแล้วล่ะว่าคุณต้องการอะไรแต่คุณจะใจเย็นมากพอในการที่จะรอสิ่งนั้นบางท่านอาจจะยังรอคอยคนเก่าหรือบางท่านอาจจะรออนาคตใหม่ๆหรือว่ารอรักใหม่ก็เป็นไปได้เหมือนกันมาพร้อมกับไพ่เจ็ดไม้เท้าแล้วก็อัศวินถือดาบเนาะแน่นอนล่ะค่ะมีไพ่เจ็ดไม้เท้าขึ้นมาหลายท่านในช่วงนี้เตรียมรับศึกหนักได้เลยนะคะเพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกหนักกับการต่อสู้อย่างจริงจังเป็นการต่อสู้อยู่ฝ่ายเดียวต่อสู้อยู่คนเดียวกับอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาในช่วงนี้และมาพร้อมกับอัศวินถือดาบด้วย เตรียมพร้อมรับมือกับบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นอย่างฉับพลันไว้ด้วยนะคะเป็นไพ่อัศวินถือดาบอาจจะเป็นคำพูดหรือการกระทำของใครบางคนที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้โห มัน มันเกิดขึ้นแล้วแล้วฉันจะทำยังไงดีมันมีความ มีความรู้สึกเหมือนเราอยากที่จะอยากจะรับมือกับมันแต่เราเราจะรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นไวจังเลยอะค่ะหรือไม่อาจจะมีใครบางคนมาพูดจาที่ไม่ค่อยดีกับคุณนะคะหรืออาจจะเป็นสถานการณ์ก็ได้เป็นสถานการณ์ที่เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรแล้วแล้วมันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนแต่ถ้าถามว่าเป็นไพ่อัศวินถือดาบมันจะร้ายแรงไหมมันจะเหมือน เหมือนไฟไหม้เออเหมือนเหมือนพายุที่พัดเข้ามาคืออัตราความเร็วหรืออัตราความแรงในการที่จะพัดเข้ามาหาเราอ่ะมันแล้วแต่แล้วแต่คนเนาะบางคนอาจจะเจอพายุที่ค่อนข้างหนักแล้วอาจจะทำให้เรารู้สึกสะเทือนมากบางคนอาจจะเจอพายุที่ค่อนข้างน้อยเลยทำให้เราไม่ค่อยหวั่นไหวเท่าไหร่แต่แน่นอนล่ะค่ะพายุพัดมาแป๊บเดียวผ่านมาแล้วผ่านไปแต่สิ่งที่หลงเหลือไว้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่พายุผ่านไปถ้าถามว่าคุณจะบอบช้ำมากไหมหวานรู้สึกว่าคุณอาจจะได้รับบทเรียนอะไรบางอย่างนะคะแต่ว่าไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ judgment สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นและทำให้คุณเหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันค่อนข้างหนักหนาสาหัสในช่วงนี้คุณก็ ค่อยๆให้มันเป็นไปนะคะบางอย่างมันอาจจะจำเป็นจะต้องเกิดเราอาจจะไปยับยั้งอะไรมากไม่ได้แต่ว่าเราอาจจะประคับประคองหรือพยายาม เอ่อผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ด้วยสติของเราเนาะทีนี้หวานจะขอไพ่เพิ่มให้กับอัศวินถือดาบหน่อยว่าอัศวินถือดาบนี่คืออะไรนะคะ กับศึกหนักที่คุณอาจจะมีโอกาสเจอในช่วงนี้เนาะบางคนอาจจะเจอเป็นคำพูดหรือการกระทำอาจจะจากคนรักหรือคนรอบตัวก็ได้นะคะที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยจังเลยกับการที่จะต้องรับมือเพราะว่า มีสามไม้เท้ากับเจ็ดไม้เท้ามาเจอกันบวกกันแล้วได้สิบไม้เท้าแน่นอนล่ะค่ะว่าเป็นความรู้สึกหนักหนาสาหัสที่มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะแล้วพอมันหักลบกันมันเป็นสี่ไม้เท้าบางท่านอาจจะเผชิญปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวด้วยนะคะ หรือความมั่นคงทางความสัมพันธ์มันมีความสั่นคลอนเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยเนาะ สิบเหรียญค่ะอาจจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการเงินที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวหรือเกี่ยวข้องกับอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะต้องใช้เงินจำนวนมากนะคะคือบางท่านเป็นไพ่อัศวินถือดาบบางท่านอาจจะมีโอกาสโชคดีในเรื่องของการเงินมาไวแต่ก็อาจจะไปไวก็ต้องระวังด้วยเช่นกันบางทีเงินที่เข้ามามากก็อาจจะผ่านไปอย่างรวดเร็วเนาะหรือว่าเงินที่เข้ามามากบางทีก็ต้องดูด้วยนะคะว่ามันเป็นเงินแบบไหนเป็นเงินยังไงบางทีมันอาจจะเข้ามาปุบปับแล้วก็พัดผ่านไปก็เป็นไปได้หรือถ้าอาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ใครบางคนอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเออมันมีความมั่นคงเกิดขึ้นแต่จริงๆต้องบอกก่อนว่าพรไพ่อัศวินถือดาบมัน มันไม่ได้คือหวานไม่ได้รู้สึกว่ามันจะอยู่กับเรานานขนาดนั้นเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในช่วงนี้อย่าไปยึดติดกับมันมากจนเกินไปแล้วกันเนาะไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือว่าจะเป็นผลบวกหรือเป็นผลลบก็แล้วแต่นะคะทีนี้ขอหนึ่งใบให้สามดาบหน่อยสามดาบคืออะไรเอ่ย แฮงแมนค่ะ หวานมองว่าหลายท่านมีปัญหาที่เราแก้ไขได้ค่อนข้างจะยากอะนะคะ แล้วก็ เป็นปัญหาที่ยืดเยื้อเป็นปัญหาที่ค้างคาบางท่านอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเราสองสามคนเป็นปัญหาที่เรารู้อยู่แล้วล่ะว่ามันเป็นปัญหาแต่ว่าเราไม่รู้จะแก้ยังไงถามว่าแก้ได้ไหมคงแก้ได้แหละคงมีวิธีการในการแก้แต่คุณอาจจะรู้สึกว่า ไม่แก้ดีกว่าเพราะแก้ไปก็เท่านั้นบางท่านอาจจะเคยแก้มาหลายรอบแล้วนะคะแต่ว่าสุดท้ายมันก็วนกลับมาที่เก่าจนทำให้เราอยากที่จะเปลี่ยนแปลงมากกว่าที่จะหาทางแก้ไขเพราะอย่างที่บอกแหละว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากมีความสุขมากกว่าความทุกข์การวนกลับไปแก้เดิมๆเหมือนของมันพังแล้วอะอะไรก็แล้วแต่ที่มันพังแล้วเราเอาแต่แก้เอาแต่แก้เอาแต่แก้สุดท้ายแล้วมันก็ต้องแก้อีกบางท่านอาจจะเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงไปเลยอาจจะดีกว่าเนาะแต่ว่าเป็นไพ่ judgment อย่างที่บอกนะคะหลายท่านมีช่วงเวลาที่เรากำลังจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งของคุณว่าเขาเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้เนาะขอพลังงานอีกใบค่ะให้กับคนรักของชาวราศีตุลลัคนาตุล คนที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลคิดถึงความรักเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ขอพลังงานอีกใบค่ะ สองดาบค่ะเหมือนเขาก็มีความสองจิตสองใจหรือมีความลังเลอยู่ในนั้นนะคะในช่วงนี้เนาะอาจจะกำลังใช้ความคิดในการเลือกหรือว่าตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงนี้อยู่นะคะเดี๋ยวขอพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็นสองดาบเอ่ย อาจจะมีช่วงเวลาที่เขาอยู่คนเดียวแล้วก็กำลังคิดอยู่นะคะ ใช้เซนส์ในการคิดหาคำตอบบางอย่าง สิบถ้วยด้วย อาจจะเป็นในเรื่องของความสุขหรือการพัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของครอบครัวก็ได้นะคะ เป็นไพ่สิบถ้วยเนาะ สามไม้เท้า The World นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวต่างชาติ หรือคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล สี่ดาบค่ะ หวานมองว่าในช่วงนี้เขากำลังใช้ความคิดเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการเดินทางหรือการรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่ง เขามองหาความสุขค่ะ เขาต้องการความสุข ความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์ ใครบางคนทำให้เขารู้สึกเติมเต็ม แล้วเขาก็ยังรอคอยอยู่เนาะ แต่ว่าเป็นไพ่ The World แสดงว่ามันอาจจะหนึ่งคือมาถึงจุดอิ่มตัวแล้ว ที่มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่ง รู้มันจะต้องเปลี่ยน มันจะต้อง มันจะต้องทานแล้วล่ะ แต่ว่ามันมีไพ่สี่ดาบเข้ามา ว่ารู้สึกว่าความกระตือรือร้นของเขาไม่ได้มากมายขนาดนั้น คืออยากเปลี่ยนไหม อยากเปลี่ยนนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เลือกที่จะรอคอย ปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นไป ยังใช้ความคิดอยู่นะคะ ความคิดของเขายังไม่ได้มีการลงมือปฏิบัติในช่วงนี้เนาะ จากหน้าไพ่ที่เห็น ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาอีกบ้างในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะคะ The Death ค่ะ น่าจะมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ การสิ้นสุดบางอย่างเห็นไหม The Tower มาด้วย อัศวินถือดาบค่ะ อืม เจ็ดไม้เท้านะคะ โอเค สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขาหวานมองว่าบางสิ่งบางอย่างมันเดินทางมาถึงจุดที่จะต้องต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ มันมีความสิ้นสุดอยู่ในนั้น อาจจะเป็นเขาที่รู้สึกว่าอยากจะสิ้นสุดซะเอง หรืออาจจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่อยากจะสิ้นสุดก็ได้ อาจจะเป็นตัวของคุณเองก็ได้ บางท่านอาจจะรู้สึกว่า คือถ้าย้อนไปในฝั่งของคุณน่ะ อย่างที่บอกแหละว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่มันค้างคามานานแล้ว จนถึงเวลาที่เราควรจะหยุดการซ่อมแซม เปลี่ยนแปลงได้แล้ว ซึ่งถ้าสองสถานการณ์นี้มันลิงก์กัน มันอาจจะส่งผลมาถึงเขาด้วยนะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างของคุณ การยื่นคำขาดหรือการเด็ดขาดอะไรบางอย่างของคุณ อาจจะทำให้เขาได้รับผลกระทบด้วยเช่นกันเนาะ มีไพ่อัศวินถือดาบเข้ามาพร้อมกับไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ มันเป็นลักษณะของการที่พยายามจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงนี้ แต่อย่างที่บอกแหละอัศวินถือดาบก็มาพร้อมๆกับฝั่งของคุณด้วย เหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นไวมากค่ะ เกิดขึ้นไวแล้วก็ผ่านไปไว แล้วผลลัพธ์ที่ได้มามันก็อาจจะไม่ได้หอมหวานสักเท่าไหร่เนาะ อืม เดี๋ยวขอนึกมาให้สองดาบหน่อยว่าเขามีความสับสนอะไรอยู่นะคะ อัศวินถือถ้วยค่ะ หนึ่งเหรียญนะคะ โอเค แฮงแมน อืม สิ่งนี้ค้างคาในจิตใจเขามาเป็นเวลานานแล้วนะคะ เขากำลังสับสนอยู่ระหว่างการเรื่อยๆ ชิลๆ สบายๆ การบริหารเสน่ห์ของตัวเองไปเรื่อยๆ หรือว่าจะจริงจังดี เบางท่านถ้าสานความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งที่มันยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ หรือว่าเขาก็ยังดูทีเล่นทีจริงกับเราอยู่ หวานรู้สึกว่าเขาไม่ได้ทีเล่นทีจริงอย่างเดียวนะ เขามีความคิดที่เขาอยากจะจริงจังเหมือนกัน แต่ว่า อย่างที่บอกนะคะ ว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกระตือรือร้นขนาดนั้น พอถึงจุดๆนึงเขาจะแผ่ว เขาจะแบบ drop ตัวเองลงไปเนาะ อืมเลยกลายเป็นลักษณะของการที่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เขาควรจะดำเนินแผนการต่อไปยังไงนะคะ ควรจะแบบเรื่อยๆ ชิลๆ สบายๆ หรือว่าจะลงหลักปักฐานเนี่ยจริงๆจังๆขนาดนั้น คือบางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแน่นอนล่ะค่ะเขาเริ่มมีความคิดว่าอยากจะชัดเจนแล้วล่ะ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ หรือบางท่านที่เป็นความสัมพันธ์ที่คบกันเป็นแฟนกัน เขาก็อาจจะมีการคิดในเรื่องของการ up level ความสัมพันธ์เหมือนกัน การแต่งงานสร้างครอบครัว แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นแผนอะไรก็แล้วแต่มันเป็นสามไม้เท้า เขารู้สึกว่ายังไม่พร้อม ยังไม่ถึงเวลาแล้วก็รอคอยไปก่อนนะคะ บางท่านถ้าเกิดว่ามีปัญหาการทะเลาะกัน ก็มีช่วงเวลาที่อยากจะกลับมาคืนดีกันเหมือนกันนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ก็ยังรอไปอยู่เรื่อยๆนะคะ ไม่ได้คิดจะ move on ไปไหนขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้พยายามที่จะกลับมาให้ดีเหลือเกินขนาดนั้นด้วยเช่นกันเนาะ เป็นไพ่ The World เป็นไพ่สี่ไม้เท้าก็เหมือนแบบ ทุกอย่างมันไปสู่จุดที่มันควรเปลี่ยนแปลง แต่สุดท้ายแล้วก็เลือกที่จะอยู่นิ่งๆในที่ของตัวเองมากกว่านะคะ อืม จริงๆสิ่งเหล่านี้รบกวนจิตใจของเขามาเป็นเวลานานแล้วนะ ไม่ใช่แค่ช่วงนี้นะคะแบบว่าน่าจะรบกวนมานานแล้ว แต่สุดท้ายแล้วเขาเลือกที่จะแขวนตัวเองเอาไว้เป็น Hangman แบบนี้ก็คือยังไม่มีคำตอบใดๆเนาะ อ่า ทีนี้ขออัศวินถือดาบในฝั่งของเขาหน่อยค่ะ อัศวินถือดาบของเขาคืออะไรเอ่ย Strength นะคะ มันเป็นความผูกพันเนาะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะ ค่อนข้างจะมีความแตกต่าง อาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของภาษาก็ได้ หรือการใช้ชีวิตหรือมุมมองความคิดก็ได้เนาะ อะไรก็แล้วแต่ที่แตกต่างกัน แต่มันดันเป็นความผูกพันที่ทำให้เหนื่อย แต่มันก็ตัดไม่ได้นะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ The Wheel of Fortune ผ่านมานานแล้วเหมือนกันค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ก็ยังวนๆเวียนๆอยู่แบบนั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขาหวานมองว่ามันมีบางอย่างเกิดขึ้น และทำให้สถานการณ์มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง มันถูกบังคับให้ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงได้มากน้อยแค่ไหนหวานรู้สึกว่ามัน มันก็ยังไม่ได้ทำให้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปจากเดิมขนาดนั้น แต่ว่ามันจะมีร่องรอยของบาดแผลและความเจ็บช้ำไหม ทุกครั้งที่มีไพ่ The Tower ขึ้นมาแน่นอนล่ะค่ะว่ามันมีการแหลกสลายอยู่ในนั้นเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกหรือว่าจะเป็น เป็นความสัมพันธ์ก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งฝั่งของคุณก็มีเหมือนกัน แต่ฝั่งคุณมันเป็นภาพรวมเนาะ ฝั่งเขาเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นบางทีสถานการณ์ในช่วงนี้ของเขาอาจจะค่อนข้างวิกฤตมากกว่าของคุณอีกก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วเขาในตอนนี้รู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ เรื่องราวสอบฟังกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้เนาะ ขอดูความรู้สึกของเขาคนนั้นหน่อยค่ะ คนที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลคิดถึง เขารู้สึกไงกับชาวราศีตุลลัคนาตุลเอ่ย จริงๆการตั้งกล้องแบบนี้เป็นการตั้งกล้องในช่วงแรกๆที่หวานทำคลิปเลยเนาะ คลิปแรกของหวานก็เป็นการตั้งกล้องประมาณนี้นะคะ ตอนที่ทำคลิปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ช่วงนี้หวานมีการย้ายที่ถ่ายงานนิดนึงนะคะ <laughs> ก็เลยสถานที่ก็เลยไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าใครชอบการตั้งกล้องแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะ บางทีมันอาจจะเป็นการตั้งกล้องแบบนี้ก็ก็อาจจะดีกว่าก็ได้นะคะ การเห็นแต่หน้านี้ก็จะได้เห็นไพ่ค่อนข้างเยอะขึ้นด้วย The Fool ค่ะ มีไพ่ The Fool ขึ้นมาแสดงว่ามันยังดูล่องลอยอยู่เลยนะ ถ้าถามว่าเขาในตอนนี้รู้สึกยังไงกับคุณหรอ เป็นไพ่ The Fool เป็นไพ่เลขศูนย์นะคะ ถ้าสบายใจก็อยากไปด้วยนะ แต่ว่าบางทีถ้ามีปัญหาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าอีกในหนึ่งก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่ก็อยากไปแหละ แต่ยังไม่มี plan ยังไม่มีแผนการสำหรับความสัมพันธ์นี้ขนาดนั้นเนาะ ควีนถือดาบค่ะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุน เจ็ดดาบ สิบดาบนะคะ โอเคสะบักสะบอมเหลือเกินเนาะความสัมพันธ์นี้มีปัญหาบางอย่างที่ค้างคาคาราคาซังแล้วก็ยังไม่สามารถจะแก้ไขได้ ถ้าถามว่าในตอนนี้เขารู้สึกไงกับคุณ คุณยังเป็นสิ่งที่ทำให้เขายังค้างคาอยู่เสมอค่ะชาวราศีตุลและลัคนาตุล เขายังมีเรื่องคุณอยู่ในหัวตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าเขาจะแสดงออกกับคุณในลักษณะของการที่สนใจคุณเหลือเกิน หรือไม่ได้สนใจคุณเลย จะห่างหายหรือจะมาก็แล้ว แต่คุณยังอยู่ในหัวเขาเสมอ แต่เขาแค่ไม่ได้ลุกขึ้นมาทำอะไรเนาะ เออทุกครั้งทุกคราวเวลาที่คุณต้องการคำตอบ หรือต้องการอะไรที่มันจริงจัง หรือต้องการที่จะยื่นคำขาดกับเขา เขาก็จะดูเหมือนลังเลอยู่ในนั้นตลอดเวลา เป็นไพ่เจ็ดดาบนะคะ เหมือนมีอาการลับๆหล่อๆ จะพูดก็พูดไม่หมด จะพูดก็พูดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่ามันมาพร้อมกับไพ่สิบดาบด้วยแสดงว่ามันมีความไม่พร้อมอยู่ในนั้นนะคะ บางท่านอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่เรื้อรังมานาน อาจจะสะสมที่เล็กน้อยจนค่าอิ่มตัว หรือบางท่านอาจจะทีเดียวสิบดาบแล้วนอนนิ่งสงบนิ่งไปเลยก็ได้ บางท่านอาจจะเป็นปัญหาระหว่างคุณกับเขา หรือบางท่านอาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวของเขาที่ทำให้เขายังไม่สามารถที่จะชัดเจน หรือว่าทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอันที่ตอบสนองความรู้สึกของคุณได้ขนาดนั้นเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสิบดาบของเขาคืออะไรนะคะ ควีนถือถ้วยค่ะ เขามีความไม่มั่นใจ เขาเคยอกหักมาก่อนหรือเปล่าเอ่ย ถ้าเขาเคยอกหักผิดหวังเสียใจมาก่อน มีผลกระทบเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าการให้ใจกับใครสักคนหนึ่งไป สุดท้ายแล้ว ถ้ามันไม่ใช่อย่างที่คิดมันพังนะ มันหนักมากเหมือนกันกับการที่จะรักใครสักคนหนึ่งแล้วสุดท้ายแล้วถูกทอดทิ้งหรือถูกหักหลังนะคะ เป็นไปได้เหมือนกันว่าเขาอาจจะรู้สึกกลัว เอ่อ หรือถ้าไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอาจจะเป็นภูมิพื้นหลัง อาจจะเป็นภูมิหลังของเขาก็ได้ที่ทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ เพราะไพ่ควีนถือถ้วยจริงๆมีความรักนะคะ จริงๆเวลาที่รักใครจะรู้สึกเหมือนทุ่มไปสุดเหมือนกัน แต่ว่าเป็นประเภทอ่อนไหวค่อนข้างจะง่าย แล้วก็อาจจะรู้สึกกลัวได้ค่อนข้างจะง่ายด้วยเช่นกันเนาะ อืม ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่หกไม้เท้านะคะ จริงๆแล้วเขามีความชื่นชมในตัวของคุณมากๆเลยนะ ชาวราศีตุลและลัคนาตุล แต่เขาเป็นประเภทไม่ชอบดราม่าไม่ชอบปัญหานะคะ ขอหนึ่งใบควีนถือถ้วยกังวลอะไรเอ่ย Wheel of Fortune ค่ะ กลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ กลัวสถานการณ์ที่จะเปลี่ยนไป มันเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถจะก้าวข้ามผ่านไปได้นะคะ อืม Emperor ด้วย เขาเป็นคนผิดหวังไม่ได้เลยใช่ไหม เป็นคนที่จะพลาดอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมนะคะ ไพ่แต่สำหรับเป็นไพ่ Justice แสดงว่าเขาเหมือนคนที่ถ้าไม่ซ้ายก็ต้องขวา ถ้าไม่ขวาก็ต้องซ้าย คุณอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตและทำให้เขาค้างคา เขาอาจจะเป็นประเภทที่ทุกอย่างมันต้องแบบ perfect หรือว่าทุกอย่างมันจะต้องแบบชัดเจน หรือมันไม่ซ้ายก็ต้องขวาอะไรที่บอก แต่ว่าคุณกลายเป็นคนที่ทำให้เขาต้องยืนอยู่ตรงกลาง และไม่สามารถจะซ้ายหรือว่าขวาอย่างเด็ดขาดได้ขนาดนั้น ว่าเชื่อว่าหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างค้างคา แล้วก็ยืดเยื้อมาเป็นเวลานาน หาคำตอบก็ไม่ได้ หาทางออกก็ไม่ได้ ไม่รู้จะเอายังไง แต่สุดท้ายแล้วก็ไปจากกันไม่ได้อยู่ดีนะคะ ถ้าถามว่าในตอนนี้เขารู้สึกไงกับคุณเหมือนมองว่าเขาก็ ก็ยังดูละล้าละลังกับคุณนะคะเพียงแต่ว่ามันเป็นไพ่ The Fool ใบแรก เหมือนอย่ามาฝากความหวังกับฉัน แล้วฉันก็จะไม่ฝากความหวังกับใครนะคะ ขอหนึ่งใบให้ The Fool หน่อย The Fool คืออะไรเอ่ย King ถือไม้เท้านะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู หกไม้เท้าด้วย สี่ดาบด้วย เอาเข้าไป เดทนะคะ ไพ่แต่สำหรับแปดถ้วยเห็นไหม อืม ยังไม่ทันพิสูจน์เลยก็พร้อมที่จะเดินหนีตลอดเวลานะคะ พร้อมที่จะถอยหลังตลอดเวลาเลย เป็นไพ่ The Fool นะคะ เหมือนถ้าหลับหูหลับตาแล้วเดินไปเรื่อยๆ ความสัมพันธ์ก็คือไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าเริ่มต้องใช้ความคิดแล้ว เริ่มจะต้องนึกแล้ว ต้องคิดแล้วว่าจะเอายังไงต่อไป ก็จะ ก็จะเหมือนถอยออกมามากกว่า เป็นไพ่แปดถ้วยนะคะ คือการหันหลังแล้วก็เดินจากไป ยอมตัดใจทิ้งบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ามันเติมไม่เต็มเท่าที่ใจต้องการนะคะ เอ่อ หวานมองว่าเขาเหมือนคนที่ ไปได้นะ ถ้าไม่ต้องคิดอะไร แต่ถ้าเริ่มต้องคิดแล้ว ต้องการอะไรที่มันชัดเจนแล้ว หรือว่าต้องการคำตอบแล้ว หวานว่าเขาจะเหมือนคนที่ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะคะ แต่เป็นไพ่คิงถือไม้เท้าในความเรื่อยๆของเขา ในความเป็น The Fool ของเขาก็คือ ยังมีความสนใจคุณอยู่นะคะ ต่อให้จะไม่ได้เดินหน้าถอยหลังหรือว่าลุกขึ้นมาทำอะไร แต่ว่าก็ยังไม่ได้ปล่อยความรู้สึกที่มีให้เนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลกับคู่ของเขาหน่อยค่ะ แนวโน้มเป็นไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ ขอสี่ใบค่ะ อัศวินถือเหรียญนะคะ Judgment ไพ่พลังงานหลักของคุณเนาะ ชาวราศีตุลถึงเวลาต้องปลดปล่อยแล้วไหม สี่เหรียญนะคะ เด็กถือถ้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ The Star นะ เออหวานมองว่าหลายท่านส่วนลึกๆในจิตใจอาจจะต้องใช้เวลาในการซ่อมแซมบางสิ่งบางอย่างเนาะในการเตรียมความพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่อยู่นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์เท่าที่ดูหวานมองว่า มันจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่เราจะรู้สึกเหมือนเราอยากจะอยู่กับตัวเอง เพื่อที่จะปลดปล่อยตัวออกมาจากความรู้สึกอึดอัดทั้งหลายทั้งแหล่แต่ว่ามันไพ่สี่เหรียญเนาะแน่นอนแหละว่าหลายท่านยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังค่อนข้างคลุมเครืออยู่นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยังเหมือนกักอะไรบางอย่างเอาไว้ อาจจะเป็นคุณที่กักเขาหรืออาจจะเป็นเขาที่กักคุณก็ได้ แต่แน่นอนว่ามันยังไม่ได้ปล่อยนะคะอ่าเป็นไพ่สี่เหรียญเหมือนถ้าถามว่ามีความสำคัญไหมมีความสำคัญ แต่ในความสำคัญเนี้ย มันก็มาพร้อมกับความรู้สึกเหมือน ฉันก็ไม่อยากที่จะสูญเสียสิ่งที่ฉันมีเหมือนกัน ต่อให้สำคัญแค่ไหน ฉันก็ยังอยากจะเก็บของฉันเอาไว้เหมือนเดิมนึกออกไหมเอ่ย อาจจะเป็นความรู้สึกก็ได้นะคะ เหมือนยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่นะ แต่ถ้าฉันต้องเอาทุกอย่างในชีวิตของฉันไปแลก มันก็อาจจะไม่ได้เป็นคำตอบขนาดนั้น ซึ่งบางทีอาจจะไม่ใช่เขาอาจจะเป็นชาวราศีตุลเองก็ได้ บางท่านอาจจะมีความรักตัวเองมากขึ้น เพราะว่าเราเริ่มจะประกาศอิสรภาพแล้วเนาะ เราเป็น judgment แล้วนะคะ เราเป็นลักษณะของการที่เรารู้ว่าเราว่าเราควรจะเดินทางต่อไปยังไงในชีวิตของเรา อาจจะมีความรักตัวเองมากขึ้น ซึ่งมาพร้อมกับไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการที่หลายท่านในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น มีปาฏิหาริย์ มีข่าวสาร หรือมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะ ถ้าถามว่าเป็นไพ่ที่ดีไหม เป็นไพ่ที่ดีนะ เป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะดีเลย บางท่านอาจจะอยู่ดีได้รับการติดต่อสื่อสาร หรือมีโอกาสได้พูดได้คุย หรือมีข่าวดีเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ อืม แนวโน้มความสัมพันธ์จริงๆแล้วผมมองว่ามันไม่ได้แย่หรอก มันโอเคอยู่นะ แต่แค่บางอย่างที่ยังคลุมเครือ มันก็อาจจะยังคลุมเครืออยู่เนาะ เดี๋ยวขอหนึ่งใบให้สี่เหรียญหน่อย สี่เหรียญคืออะไรเอ่ย The Sun นะคะ มันยังมีช่องว่างความสัมพันธ์อยู่นะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดจากการที่คิดชั่งใจ พยายามจะหาคำตอบหาทางออกที่ดีที่สุดนะคะ เลยทำให้ ความอ่อนไหว ความอ่อนโยนของความสัมพันธ์มันถูกกลบลงไปด้วยอีโก้ ด้วยความรู้สึกที่มันมั่นใจในตัวเองเหลือเกินขนาดนั้นเนาะ อืม ทีเนี้ยพอเก้าเหรียญกับสี่เหรียญมาเจอกันหักลบเลยได้ห้าเหรียญแน่นอนละค่ะว่าหลายท่านในช่วงนี้อาจจะพบเจอความสัมพันธ์ที่มีช่องว่างซึ่งกันและกันเกิดขึ้น มีระยะห่างเกิดขึ้นและอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่วิ่งไล่จับกันเป็นวงกลม แล้วก็อาจจะมีช่วงเวลาที่หากันไม่เจอนะคะ ระมัดระวังการเข้าใจผิดซึ่งกันและกันไว้ด้วย เราอาจจะพูดอย่างหนึ่งเขาเข้าใจแบบหนึ่ง เขาอาจจะพูดอย่างหนึ่งเราเข้าใจไปเป็นอีกแบบหนึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกัน ไพ่ใต้สำรับไพ่ควีนเธอเหรียญนะคะ เหมือนยังมีอะไรบางอย่างที่ยังรู้สึกไม่ค่อยสบายใจอยู่เลยนะ ทีนี้มาดูคำแนะนำกันค่ะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้พวกคุณบ้าง ไพ่ใต้สำรับขึ้น chemistry นะคะ หลายท่านจริงๆแล้วเหมือนจะเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ากันได้ดีแหละ อืม ถ้าเข้ากันไม่ได้เหมือนว่าคงไม่ได้อยู่กันมาจนถึงทุกวันนี้เนาะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ในวันนี้มันจะลุ่มๆดอนๆก็เถอะนะคะ แต่มันมองว่ามันก็มีความเข้ากันได้ระหว่างคุณกับเขาอยู่เนาะ อ่ะ ขอคำแนะนำหน่อยค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย Heart to heart conversation นะคะ ลองใช้ใจกับใจคุยกันค่ะ บางทีถ้าใช้เหตุผลมากเกินไปอาจจะทำให้มันมีความแข็งอยู่ในนั้นเนาะ เพราะว่าแน่นอนแหละว่าหลายท่านอาจจะรู้สึกกลัวในเรื่องของอนาคตที่จะเกิดขึ้นการพังทลายหรือสิ่งที่ไม่เป็นอย่างที่คิดนะคะ เป็นไปได้เหมือนกัน Keep an open mind ค่ะ เปิดใจนะคะ เนื้อคู่ของคุณอาจจะแตกต่างจากสิ่งที่คุณคิดหรือคาดหวังเอาไว้ สิ่งที่คุณคิดว่าใช่อาจจะยังไม่ใช่ สิ่งที่คุณคิดว่าไม่ใช่ มันอาจจะใช่ก็ได้ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเปิดใจแล้วค่อยๆทำความรู้จักกันให้มากขึ้นนะคะ Trust ค่ะ จงมีความเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็เชื่อใจ ถ้าคุณมองว่าความสัมพันธ์นี้คุณยังมีแรงศรัทธาอยู่ ยังมีความเชื่อมั่นอยู่ ลองเปิดใจ ลองใช้ใจกับใจคุยกันเนาะ Express your love ค่ะ แสดงความรู้สึกรักของคุณออกมานะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ reconciliation ใครบางคนกำลังจะย้อนวนกลับมา วันมองว่าลึกๆในใจของคุณคุณรู้อยู่แล้วล่ะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังตัดไม่ขาดหรอก บางท่านต่อให้จะเงียบกันไป หรือไม่ได้คุยกัน หรือมีระยะห่าง หรือมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ วันมองว่าคุณรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่สุดท้ายแล้วก็จะต้องกลับมาหากัน มันเลยทำให้เรายังเหมือนยึกยึกยักยักจะเอายังไงจะเอายังไง แต่ว่าบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่ในวังวนแบบเดิม ถ้าเป็นการกลับมาก็อาจจะอยากให้กลับมาในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีการกลับมาหรือมีการได้พูดได้คุย ลองใช้ใจกับใจคุยกันค่ะ ลองลดอีโก้ลดเหตุผลลงไปบ้างนะคะ แล้วก็ลองเปิดใจ ลองทำความรู้จักกันให้มากขึ้น เขาในวันนั้นกับเขาในวันนี้อาจจะแตกต่างกัน ถ้าคุณยังมีความเชื่อมั่นว่านี่คือความรักที่คุณปรารถนาอยู่ ลองแสดงความรู้สึกรักของคุณออกมา แล้วปล่อยให้มันค่อยๆเป็นไป ลองลดความคาดหวังลงไปบ้างนะคะ แล้วอยู่กับปัจจุบันให้มันเยอะๆ บางทีพอเราโฟกัสแต่อนาคต มันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเออทำไมมันไม่เป็นอย่างที่คิดสักที ทำไมไม่เป็นอย่างที่หวังสักที ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้ามากขึ้นก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าความรักครั้งนี้ยังเป็นความรักที่คุณปรารถนาอยู่ก็ลองปล่อยไปตาม feeling ของคุณดูเนาะ แต่ถ้าคุณมองว่าความรักครั้งนี้ไม่น่าจะเป็นคำตอบคุณแล้ว เพราะว่าคุณได้ประกาศอิสรภาพของคุณเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าคุณต้องการอะไร แล้วคนคนนี้อาจจะไม่ได้เป็นคำตอบที่ใช่ คุณก็ลองมองหาความรักครั้งใหม่ของคุณดู วันมองว่าจริงๆแล้วคุณมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีตุลและลัคนาตุล แต่การเปลี่ยนแปลงที่นี้ผมมองว่าคนที่จะขีดเส้นให้กับคุณได้ก็คือตัวคุณเอง ไม่ว่าคุณจะเลือกซ้ายหรือว่าเลือกขวาก็แล้วแต่ ถ้าคุณพร้อมที่จะเลือกคุณก็เลือก แต่ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะเลือกคุณอาจจะปล่อยไปก่อน รอให้ถนนว่างก่อนแล้วคุณค่อยข้ามถนนตอนนั้นแบบว่าก็ยังไม่สายจนเกินไปนะคะ โอเคค่ะชาวราศีตุลและลัคนาตุลและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะคะ Happy Birthday ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลหรือใครก็แล้วแต่ที่มีดาวอยู่ในราศีตุลทุกท่านเลยนะ ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับพวกคุณนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ขอให้เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีเนาะ วันเองก็เกิดในช่วงเดือนตุลาคมนี้เหมือนกันนะคะ ก็หวังว่าเราจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น ยังไงก็ขอ Happy Birthday ให้กับชาวราศีตุลนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย